พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาบอกผู้สื่อข่าวว่า กลับบ้านตัวเองจะไม่ปลอดภัย จำเป็นที่จะต้องอยู่ในค่ายทหารต่อ แม้ว่าจะหลุดจากการเป็นนายกรัฐมนตรีแล้ว เป็นระเบียบ เพราะว่ากลับไปบ้านแล้วจะไม่ปลอดภัย ผมขอเตือนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไว้เลยนะครับ ที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาคิดแบบนั้นคิดผิดอย่างร้ายแรง ผมเตือนแล้วก็บอกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไว้ว่า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอยู่ค่ายทหารท่านจะไม่ปลอดภัยนะครับนี่ผมเป็นห่วงนะ พลเอกประยุทธ์ เป็นห่วงจริงๆท่านอยู่ค่ายทหารท่านจะไม่ปลอดภัยนะครับอันตรายมาก อาจจะถึงชีวิตนะครับ เพราะอะไรรู้ไหมฮะ ที่ผ่านมาในการเลือกตั้ง ในปีหกหก สิบสี่พฤษภาหกหกนี่นะ ทหารในค่ายทหารไม่เลือกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ ทั้งทหารชั้นผู้ใหญ่ชั้นผู้น้อยเอาเป็นว่า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ได้คะแนนในค่ายทหารครับ เขาไปเลือกพรรคก้าวไกลไปเลือกพรรคเพื่อไทย <laughs> ทั้งหมด แล้ววันนี้คุณจะเอามาอ้างบอกว่าโอ้ยถ้ากลับบ้านแล้วผมจะไม่ปลอดภัยเป็นการหาข้ออ้างแบบข้างๆคูๆนะแกอาจจะคิดเอาเองนะครับ แต่วันนี้ผมบอกแล้วอยู่ที่ค่ายทหารนั่นแหละท่านพลเอกประยุทธ์ท่านจะไม่ปลอดภัยอันจะอันตรายถึงชีวิตได้ เพราะเขาสะท้อนให้ท่านได้รู้แล้วว่าเขาไม่เอาท่าน เขาไม่ชอบพลเอกประยุทธ์ เขาจึงไม่เลือกพลเอกประยุทธ์ไม่เลือกพรรครวมไทยสร้างชาติที่ประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี เขาไปเลือกสีส้มก้าวไกลไปเลือกสีแดงเพื่อไทยนู่น เขาไม่เลือกประยุทธ์จันทร์โอชา แต่วันนี้กลับไปอ้างบอกว่าโอ๊ยถ้าอยู่บ้านมันไม่ปลอดภัยต้องไปอยู่ในค่ายทหารถึงจะปลอดภัยแม้แต่แกพูดแกยังกลับกันเองเลยนะครับ ถามครั้งแรกบอกว่าผมอยู่บ้านมันไม่ปลอดภัย แต่พอเขาย้ำเข้ามามากบอกมันไม่ใช่อย่างนั้นมันเป็นหลักการ ขนาดคำพูดตัวเองพูดไปหยกๆแกยังจำคำพูดตัวเองไม่ได้นะ ความจริงคืออยากอยู่ค่ายทหาร น้ำก็ฟรีไฟก็ฟรีไอ้เรื่องความปลอดภัยบอกโอ้ยพวกคุณเป็นรัฐบาลนายกเขาก็ดูแบบผมแหละไม่ใช่คอยดู ฝรั่งเศสปลอดภัยที่ไหน นายกรัฐมนตรีฝรั่งเศสเขาขี่จักรยานไม่เห็นมีใครตามเลยครับ จริงป่ะ ไม่เห็นมีใครไปเอาไม้ฟาดหัว นายกรัฐมนตรีฝรั่งเศสเลย แต่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาบอกว่าไม่ปลอดภัยเอาละวันนี้ ออกมาเพื่อเตือนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาว่า คุณไปอยู่ค่ายทหารนั่นแหละครับมันไม่ปลอดภัยอันนี้พูดด้วยความหวังดีเลยนะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะไม่ปลอดภัย ในค่ายทหารเขาไม่เลือกท่านเลย คะแนนแพ้ทุกหน่วยเลือกตั้งในค่ายทหาร วันนี้ยังจะมีหน้าไปบอกอีกว่าถ้าอยู่ค่ายทหารแล้วจะปลอดภัยเตือน เตือนด้วยความหวังดีเตือนด้วยความหวังดีจริงๆครับ เอาละครับวันนี้ออกมาเพื่อเตือนประยุทธ์โดยเฉพาะคิดใหม่ทำใหม่ได้นะครับกลับไปอยู่บ้าน พอหลุดจากการเป็นนายกรัฐมนตรีกลับไปอยู่บ้านปลอดภัยกว่าเชื่อผมดิ อยู่ในค่ายระวังให้ดีเขาจะดองเค็มมันมาให้ ก็ทหารเขาไม่เลือกท่านแล้วยังยังจะมาเข้าข้างตัวเองบอกว่าอยู่ในค่ายปลอดภัยก็เขาไม่เลือกแสดงว่าเขาไม่เอาแต่เขาไล่ไม่ได้แต่ไม่ปลอดภัยแน่นอนเอาละครับวันนี้เตือนประยุทธ์ครับเตือนเตือนเนอะประยุทธ์เนอะเตือนด้วยความหวังดีนะครับเตือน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 ภาษาเหนือเพิ่นบอกว่าโอ้เตือนกันแล้วให้เจือกันบ้างเนอะ <laughs> ครับขอบคุณครับสวัสดีครับผมจำนงไชยมงคลไปแล้วครับ